สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่แสนสดใสนะครับ ตอนนี้ก็ ประมาณ 7:50 นะฮะ ผมต้องเดินทางไปเล่นละคร เหมือนอย่างเช่นทุกวัน ก็ ถือว่า เป็นอะไรที่เช้าพอสมควรสำหรับอาชีพนักร้อง อย่างผมนะฮะ แต่ตอนนี้ต้องปรับตัวมาเป็นนักแสดงแล้ว เราต้องทำให้ได้ ก็ ผมเชื่อว่าวันจันทร์นี้น่าจะเป็นวันจันทร์ที่ พิเศษ เป็นวันจันทร์ที่ดีสำหรับทุกๆคนเลยนะครับ ใครที่กำลังขับรถไปทำงาน ใครที่ถึงที่ทำงานแล้ว ใครที่กำลังจะไปเรียน ขอให้ทุกๆคนโชคดีกับสิ่งที่ตัวเองกำลังจะทำอยู่ ส่วนผมก็ขอให้ผมโชคดี กับละคร กับบทบาทที่วันนี้ผมต้องเล่นด้วยละกัน ยังไงก็อยากจะบอกทุกๆคนว่า คิดถึงเหมือนเดิม แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ